นี่แหละ สวยงาม ทีนี้เราจะดูก่อนมัน เออ ไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่นะ ตรงนี้ เออ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยกินพื้นที่ ใช้ได้ ใช้ได้ เปิดนะฮะ ตรงนี้เราเปิดเอา ยี่สิบ เหรียญเนี่ยแหละ ปานกลาง เดี๋ยว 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 ยังไม่มีนี่ เราต้องมีตัวนี้ตัวสร้างความบันเทิง แล้วก็มีต้องพนักงานเก็บ ถ้ามีอันนี้ด้วยยิ่งดีนะ เทอร์เรียลอะไรนะ มันเดี๋ยววะ นี่มั้ง Educator อะไรเนี่ย แล้วก็ทำที่แบบนั่งเล่น ที่นั่งเล่นก็อย่างเงี้ย เออ มืดละใครจะมาชิบหาย แล้วก็ต้นไม้ใบหญ้า ต้นนี้ ต้นนี้เลย มันจะเดินมานั่งนะ แล้วถ้ามีงานล้นมือไม่ค่อยเดินไป จังไรนิดนึง <laughs> คนละไบโอมเลย แล้วน่าจะไม่ค่อยมีอะไรหรอกมั้ง ไบโอม ไบโอ ไบโอนี้อันไหนวะ ไม่มี มันมีหินหน่อยก็ดี ก้อนเดียวพอ <laughs> ข้างหลังนี่ต้องมีต้นไม้นะฮะ นี่ไอ้แบบ ดูธรรมชาติขึ้น แต่สีข้างล่างก็เปลี่ยน <laughs> เนี่ยมันจะแบบดูแบบเป็นไบโอของมันนะ ต้อง ของเราไหนนะนี่อ่ะ ไม่ใช่ นี่อะไม่ใช่ นี่อะใช่ป่ะ ใช่ เออ นี่เราสามารถปรับได้ นี่จะเป็นสีเดียวกันไหมอะ อืม แล้วทีนี้เราก็กดปุ่มคีย์ลัดนะ ตัว G นะ G กีฟอะ กีฟ กีวิ่งอะ อืม ได้อะไรบ้าง แล้วก็เดินมาดูข้างล่างนะ โอ้ใช้ได้ แต่รั้วมันสูง นี่ ผมชอบมาดูนะ มีโบด้วย โบบนหัว ตัวผู้หญิงเหรอเนี่ย เพิ่งเห็นนั่นแหละ ปกติเห็นแต่ตัวผู้ชาย นี่ <laughs> แต่นี่เพิ่งเปิดสวนสัตว์ กูให้มาดูสัตว์มึงอะไรเดี๋ยว มานั่งคุยกัน ดีลูก เอ้า มันออกมาไหมอะ ก็มีงานแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยเวลาทำประตูมันเป็นงี้แหละ ชอบเดินออกมานั่ง เฮ้ย เหนื่อยใจ <laughs> เหนื่อยใจกับซูครูเปอร์ นี่ฮะ เวลาแบบพวกแม่งเครียดๆหนักๆแม่งจะมาดูไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวแดงๆหายไปไหนแล้ว อ๋อ <laughs> อยู่นี่ เนี่ยเวลาแม่งพวกเครียดๆแล้วแม่งชอบมาดูตัวเนี้ย เออ ตอนแรกๆน่าจะไม่มีการเครียดอะไรหรอก เพราะผมก็ สร้างไอ้อันที่แบบมันน่าจะเป็นไปได้มาแล้วนะ ห้องน้ำนี่ ถ้ามึงร้องเรียกห้องน้ำอีกนะ กูจะ <laughs> มันก็ดูไปมันก็ใหญ่นะ มันไม่เล็กนะเนี่ย เหมือนจะกินพื้นที่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็สร้าง ไม่มีอะไรนี้ ดีละ เดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวของมันจะอันล็อกเองนะฮะ สำหรับด่านแต่ละเซฟนะฮะ <laughs> ผมว่าปากมันไกลไหม เอ้ย ไอ้นี่เป็นไร ห้องน้ำ เอ้า ไม่พอใช่ไหมเนี่ย ห้องน้ำเนี่ย เนี่ย มีเป็นสิบอันเลยเนี่ย ช่างไรคนจริงๆ ผมเปลี่ยนพื้นห้องน้ำเป็นพื้นนี้ อ่ะ ลองดิมันจะรู้เรื่องไหม พอผมสร้างทางแล้วปุ๊บมันไม่อยากเข้าห้องน้ำมันเยอะนะ <laughs> ไม่รู้ใช่ป่ะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย เยอะแยะไม่ปงไม่ปล่อย ไอ้เชี่ยนี่วิ่งเข้ามาเลย ดูดูแอบดูแอบดู <laughs> ถ่ายรูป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 ด้วย เกลียนนี่ว่ะ อืม น่าจะไม่มีปัญหานะ นี่ เราสามารถจัดการไอ้พวกนี้เองได้นะ เก็บขยะอะไรเงี้ย อะไรครับแล้วนะ <laughs> อะไร เนี่ยอยาก อยากซื้อตุ๊กตามืออะ มันหาได้ที่ไหนเนี่ยครับ เพราะว่าตุ๊กตามือมัน เมื่อก่อนแบบอยาก อยากเล่นนะ แบบมันคิดถึงตอนเด็กอะ กดชิปเพื่อวิ่งนะ ถ้าเรามาดูยอดเงินจากสองแสนหนึ่ง สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะ เออ ลืมดู quest เอ้ย ไม่ใช่ เออ ดูนี้ก็ดี อะไรอะ อ๋อ ก็อารมณ์ดี นี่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  เออ นี่มันจะบอกความต้องการสัตว์ นี่เดี๋ยวผมดู นี่เรียงเลย อะไรอะ ตัวอะไรอะ ไลออน มันจะมีไหมเนี่ย นี่อันนี้มีแค่คนเดียวเอง ดูดิ ไลออน <laughs> ไหนว่าไลออน <laughs> ไม่มี ที่ถ้าเราจะแบบสร้างที่มันเป็นส่วนมากก่อนก็ดีนะ นี่เดี๋ยวเราสร้างกรงนก สร้างเลย เนี่ยเดี๋ยวสร้างต่อกันเลยเนี่ย ก็แบบให้มันเดิน ทำไงดี นี่สร้างต่อนี้ดีกว่า มีกี่ตัว สอง เอา นี่ของเล่น อันนี้ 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 รั้วนี่ เอารั้วนี้ดีกว่า รั้วนี้คุ้มกว่า ไม่ใช่ว่าคุ้มกว่า มันสวยกว่า ไม่ต้องใหญ่มาก เออ อืม ต้นไม้นี่เอาออกไป แล้วก็ปรับ อืม โอเค กลับมาอีกครั้งนึงนะ แล้วก็สร้างกรงนกนะฮะ นี่ สร้างเพิ่มมา ไม่รู้ว่าคลิปตัดไปตอนไหนเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นการตัดคลิปแรกพอดีนะฮะ เผื่อนกแบบอยากเล่นน้ำอะไรเงี้ย เออ ต้นไม้หาย เฮ้ย ไบโอเดียวไหมเนี่ย ว่าไม่ใช่ ชิบหายละ ดูก่อน ใช่ป่ะ ไม่ใช่ <laughs> ว่าแล้ว แล้วก็อย่าลืม zookeeper นะฮะ ตอนนี้ผมขอทำน้ำก่อน แต่งนิดเดียวพอนกมันไม่เล่นน้ำหรอก zookeeper แล้วก็อย่าลืมจัดพื้นที่ให้มัน ทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเร่ร่อนซะก่อน ตอนที่ผมอันนี้นะ มันให้ผมมีแบบ ไกด์แบบพวกสนทนาเนี่ย ไอตัวเนี้ย เดี๋ยวผมวางมันตรงไหนดีวะ ตรงนี้กัน แล้วตรงนี้ไป โอเคนี่ เราก็ ลองลงพื้นที่นะ เดี๋ยวปรับพื้นที่หน้าดินก่อน ใช่นี้ป่ะ ใช่ เฮ้ย อะไรหาย กูปรับแค่พื้นที่ มึงเอาของกูด้วย ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ต้นไม้กูหาย เออ ไม่เอาก็ได้ แค่นี้ก็ได้ ไอตัวอะไรบินอยู่ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมตรวจสถานะก่อน ไม่ใช่สถานะนี้ นี่คือสิ่งที่เราเสียไปนะ รายรับรายจ่าย สีแดงคือรายจ่าย นี่เราก็หยุดสักพักหนึ่งก่อน โอ้ สิงโตเต็มเลย กูจะเอามาจากไหนเนี่ย <laughs> กูจะเอามาจากไหนให้มึงเนี่ย นี่คือความต้องการของแต่ละคนเนี่ย มีแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้มีแล้วนะจ๊ะ I can we could see some animal ฉันต้องการเห็นสัตว์พวกเนี้ย เออ ดูดูสองซิม pretty happy อืม โหเลยแบบคนแม่งมาไม่อยากดูไลออนเต็มเลย โอเคนี้ไม่ต้องถามเรื่องงาน เดี๋ยวนี้ก็ทำงานเอง สี่งาน เควส โปรโตกราฟ เควส drinking อ๋อ นี่กราฟพวกอาหารพวกเนี้ย ดูกัน ใช่ อันไหนวะ นี่โปรโตกราฟ ใช่ป่ะ ตก เนี่ย เดือนเนี้ย <laughs> เดือนนี้เลย เนี่ย March นี่ก็คือเหรียญ เสี่ยงไปก็ต้องมีความคุ้มอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทำ ทำอันนี้ดีกว่าเนี่ย ทำทาง ไม่ต้องโค้ง จะโค้งทำไม นี่นะ ติดต้นไม้ <laughs> เอาออกไปที เดี๋ยวเดี๋ยว ต้นไม้ออกก่อน ต้องมานี้ เหมือนเป็นแบบ รถทัวร์อะไรเงี้ย แล้วก็เวลาเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเราต้องซื้อนี้นะฮะ นี่กัน กันไว้ เดี๋ยว อืม ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะฮะ ให้แบบลูกทัวร์ อันนี้เดี๋ยวผมต้องปรับพื้นดินตรงนี้ด้วย โอเค ทีนี้ หนึ่งคัน เปิดเลย ให้มันขี่อยู่สักพักหนึ่งนะ แล้วก็เปิดเลย ขี่สักพักหนึ่งนะ เปิดสักสามคันก่อนนะ แบบเซิร์ฟเซิร์ฟ เซิร์ฟกันสามคัน รายรับรายจ่ายเดี๋ยวมีแน่นอน นี่คือสิ่งที่เราต้อง ไอเนี่ยเหลืองๆนี่คือเราต้อง ปรับปรุงนะฮะ อันนี้ให้มันนูนขึ้นมานะ เอ้ย นี่เยอะไปเยอะไป โอเค เออ นี่ โอเค good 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 <laughs> โอ้ นี่นี่เห็นไหมครับ มันจะติด มันจะติด นี่ ที่ถ้าไม่มีคนขึ้นแล้วก็ remove ก่อน มาสักรอบหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็ซื้อ โอเค แค่นี้แหละ สร้างไปก่อนแค่นี้ หมื่นแปดนะฮะ ดูซิเราจะทำเงินได้มากแค่ไหน นี่ดวงนี้ดีนะ ต่ำดี นี่น่าใช้ไม่ได้นะ นี่มันมาใช้แล้ว วาง วางไว้ไหนดีวะ นี่นั่น ดูก่อนนะ ไอ้พวกนกพวกนี้มันชอบขยายพันธุ์ตรงใต้ต้นไม้ ไหนวะ zookeeper หายไปไหนเออ เฮ้ยเอาหวานแม่งเล่นน้ำว่ะ สบายตัวไหมล่ะ นี่ติดแหละ รีวิวขยายพันธุ์เด้อ ทำไมไม่หยุดให้กูบ้าง <laughs> ทำไมพวกคนอื่นนี่หยุดจัง เหมือนแบบ ไม่ท่องเที่ยวไม่มีตัวตนอะไรเงี้ย อะไร อ้าวเราแม่งวาร์ปขึ้นมา แล้วน่าจะเล่นเครื่องเล่นพวกนี้ได้ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวขอทำอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะกัน เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันข้างหน้าคงอลังกว่านี้ <laughs> คงอลังการกว่านี้ โอเค บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันลูบหัวอาบน้ำนอนด้วยนะ บ๊ายบาย